ปลั๊กไฟรอบรู้เรื่องตู้แช่
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องโปรไฟรอบรู้เรื่องตู้แช่นะคะ ช่องที่จะรีวิวตู้แช่แบบใช้งานจริงค่ะ แล้ววันนี้นะคะโปรไฟนะคะจะพาเพื่อนๆทุกคนนะคะ มาดูตู้ พี วี ซี นะคะ ที่ไว้สำหรับแช่เค้กหรือว่าแช่น้ำนะคะ อุณหภูมิ สองถึงแปด องศาทั้งหมด สี่ รุ่นค่ะ จะเป็นแบบไหนแล้วก็ราคาเท่าไหร่บ้างนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ
ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูตู้ พี วี ซี โชว์เค้กทั้ง สี่ รุ่นเลยนะคะ รุ่นแรกนะคะ สูงสุดเมตรสิบเซน หนึ่งหมื่นแปดพัน บาทนะคะ แล้วก็ตัว เก้าสิบ เซนเนี่ย มีสีขาวแล้วก็สีดำค่ะ แล้วก็ตัวสูง แปดสิบ เซนนะคะ มีแค่ สอง ชั้น ราคา หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อย บาทค่ะ โดยทั้ง สี่ ใบนี่นะคะ คือจะทำความเย็น สองถึงแปด องศานะคะ แล้วก็มีชั้นวางให้ในตู้สามารถปรับระดับได้นะคะ แล้วก็ย้อนไปตัว เก้าสิบ เซนเนี่ย ถ้าเป็นตัวสีดำเนี่ย ราคา หนึ่งหมื่นเก้าพัน แล้วก็ถ้าเป็นตัวสีขาวนะคะ ราคา หนึ่งหมื่นแปดพัน บาทค่ะทุกคน
ค่ะ และตู้ พี วี ซี โชว์เค้กแช่น้ำนี้นะคะ ก็คือมีสินค้าพร้อมส่งเลยค่ะ เรามีหน้าร้านอยู่ที่กรุงเทพพุทธมณฑลสายสอง กรุงเทพพุทธมณฑลสายสาม นนทบุรีสายวัดพระเงิน และก็กาญจนบุรีร้านเม้งซินเครื่องเย็นนะคะ หรือว่าจะโทรมาสอบถามทางออนไลน์ก่อนก็ได้นะคะ ที่ ไลน์ ไอ ดี พิมพ์ตัวแอด แล้วก็โมเดิร์นคูลพิมพ์เล็กค่ะ หรือทางเบอร์โทร ศูนย์หกสาม สี่สามสี่ เก้าห้าสี่สี่ นะคะ แล้วก็สุดท้ายนี้นะคะ ถ้าเพื่อนๆทุกคนนะคะ ชอบคอนเทนต์ของช่องเรานะคะ รวบรวมตู้แช่แบบต่างๆนะคะ รีวิวตู้แช่ แล้วก็มีไอเดียตกแต่งร้านค้านะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ หรือว่ากดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะคะ